ธาตุกัมมันตรังสีคืออะไร มีลักษณะและสิ่งที่ควรรู้คืออะไรบ้าง และเราสามารถนำธาตุกัมมันตรังสีไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะ วิดีโอนี้พี่จะพูดถึงธาตุกัมมันตรังสีค่ะ มาดูว่าธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยเขาปลดปล่อยรังสีอะไรบ้างนะคะ สมการนิวเคลียร์ค่ะ ปฏิกิริยาฟิวชัน ปฏิกิริยาฟิชชันนะคะ รวมถึงนะคะ ค่าครึ่งชีวิตของธาตุกัมมันตรังสีค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักธาตุกัมมันตรังสีกันก่อนนะคะธาตุกัมมันตรังสีนะคะ ก็คือธาตุที่สามารถแผ่รังสีนะคะ แล้วก็กลายเป็นอะตอมของไอออนของธาตุใหม่ได้ทำไมถึงเกิดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าธาตุบางธาตุนะคะ จะมีเลขมวลหลายค่าเนาะ เลขมวลหลายค่าก็คือมีหลายไอโซโทป บางไอโซโทปของธาตุนั้นน่ะ ในนิวเคลียสของเขาที่ประกอบไปด้วยโปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยเขาไม่เสถียรนะคะ เมื่อไม่เสถียรเนี่ยเขาก็เลยต้องปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกมานะคะ เพื่อที่จะกลายเป็นอะตอมของธาตุใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เรียกว่าธาตุกัมมันตรังสีนั่นเอง นั่นแสดงว่าในตารางธาตุของเราเนี่ยไม่ใช่ทุกธาตุนะคะ ที่จะเป็นธาตุกัมมันตรังสีเนาะ แล้วก็มีได้ทั้งธาตุที่เป็นธาตุ transition นะคะ แล้วก็เป็นธาตุหมู่ A ธรรมดาก็สามารถเป็นได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นไอโซโทปไหนนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้คือชนิดของรังสีนะคะ ที่ธาตุกัมมันตรังสีมักจะแผ่ออกมาหรือปลดปล่อยออกมานะคะ ที่เราจำเป็นจะต้องเรียนเนาะมีอะไรบ้าง รังสีแรกเรียกว่ารังสีบีตาค่ะ รังสีบีตานะคะ หรือเบต้าก็ได้นะคะ จะใช้ตัว สัญลักษณ์เป็นภาษากรีกแบบนี้เหมือนตัว B แล้วก็มีหางยาวๆออกมานะคะ รังสีบีตาจริงๆแล้วเนี่ยคือการปลดปล่อยอนุภาคนะคะ อิเล็กตรอนนั่นเอง ก็คือปลดปล่อยอิเล็กตรอนออกมาในอิเล็กตรอนเราจะเขียนสัญลักษณ์เป็นข้างบนเป็นศูนย์คือเขาไม่มีมวล แต่เขามีประจุเป็น-1ดังนั้นนะคะ รังสีบีตาที่ธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยปลดปล่อยออกมาเนี่ยนะคะ จะสามารถนะคะ ตรวจจับได้โดยการเอานะคะ ตัวที่เป็นอนุภาคนะคะ ที่เป็นไฟฟ้านี่นะคะ สนามไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ที่มีเป็นบวกนะคะ เขาจะเบี่ยงเบนเข้าหาสนามไฟฟ้านะคะ หรือว่าส่วนที่มีอำนาจไฟฟ้าที่เป็นขั้วบวกได้นั่นเองนะคะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าอะตอมของธาตุนั้นเนี่ยมีการแผ่รังสีเป็นบีตาหรือเปล่า ก็เอานะคะ ส่วนที่เป็นอำนาจทางไฟฟ้านะคะ เป็นบวกมา ถ้าเขาเกิดการเบี่ยงเบน แสดงว่าเขาเป็นรังสีบีตาค่ะ ต่อมานะคะ รังสีที่ตรงกันข้ามกับรังสีบีตาก็คือโพซิตรอนนะคะ โพซิตรอนเนี่ยนะคะ จะใช้ตัวเป็นบีตาลบ บีตาลบนะคะ ข้างบนมีประจุ มีมวลเป็น0นะคะแล้วก็มีประจุเป็นบวก1ขอโทษทีค่ะรังสีโพซิตรอนนะคะเรียกว่าบีตาบวกนะคะบีตาบวกหรือเบต้าบวกนะคะตัวนี้นะคะเขามีประจุข้างล่างเป็นประจุบวก1แล้วก็ข้างบนเป็น0นั่นเองพูดง่ายๆคือเป็นตัวตรงข้ามกับบีตาโพซิตรอนเป็นตัวตรงข้ามกับบีตานะคะนั้นเขามีประจุเป็นบวกจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถเบี่ยงเบนเข้าหาไฟฟ้านะคะสนามไฟฟ้าที่เป็นขั้วลบได้ขั้วลบได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าในหนังสือเรียนของสสวทเนี่ยเขาไม่ได้เจาะจงถึงตัวนี้โดยตรงนะคะ ต่อมาค่ะแอลฟานะคะแอลฟาเนี่ยจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัวอย่างนี้นะคะเหมือนคล้ายๆกับ infinity ครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเขาเรียกอักษรนี้ว่าแอลฟานะคะคือการปลดปล่อยนะคะรังสีที่เป็นอนุภาคของฮีเลียมนั่นเองฮีเลียมก็จะมีเลขมวลเท่ากับ4ด้านบนนะคะเลขข้างล่างคือเลขอะตอมเท่ากับ2นะคะ โดยรังสีแอลฟานี่นะคะเขาจะมีความเป็นขั้วบวกค่ะเมื่อเป็นประจุบวกนะคะมีความเป็นประจุบวกเขาสามารถเบี่ยงเบนเข้าสู่ส่วนที่เป็นนะคะสนามไฟฟ้าหรืออำนาจทางไฟฟ้าที่เป็นขั้วลบได้นั่นเองนะคะจากนั้นค่ะ สิ่งที่สามารถปลดปล่อยออกมาอีกก็คือโปรตอนนะคะโปรตอนก็คือ H11 โปรตอนคือ H11 นะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ตัวของไฮโดรเจนมีไอโซโทปอยู่3ชนิดนะคะที่พี่เคยสอนน้องๆไปแล้วเนาะ นั้นก็จะมีโปรตอนดิวทีเรียมแล้วก็ทริเทียมนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาให้เราเรียนเนี่ยก็จะเป็นโปรตอนก็คือ H11 นั่นเองนะคะต่อมาค่ะคือนิวตรอนนิวตรอนก็คือ N10 และสุดท้ายค่ะแกมมาแกมมาก็คือใช้สัญลักษณ์ภาษากรีกเป็นเหมือนตัว Y งอๆนิดนึงนะคะแบบนี้นะคะจะไม่มีทั้งประจุแล้วก็ไม่มีมวลนะคะดังนั้นนะคะทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่น้องๆจะต้องจำให้ได้นะคะจำทั้งสัญลักษณ์นะคะที่เป็นภาษากรีกแบบนี้แล้วก็สัญลักษณ์ที่แสดงลักษณะอนุภาคที่แท้จริงของเขาว่าเขาปลดปล่อยอะไรมาด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงการที่เขาสามารถเบี่ยงเบนนะคะเข้าสู่สนามไฟฟ้าหรืออำนาจทางไฟฟ้านะคะขั้วบวกหรือว่าขั้วลบด้วยนะคะถ้าตัวเขาเป็นลบก็เบี่ยงเบนเข้าหาขั้วบวกถ้าตัวเขาเป็นบวกก็เบี่ยงเบนเข้าหาขั้วลบนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คืออำนาจการทะลุทะลวงค่ะทะลุทะลวงหมายความว่า ตัวรังสีเนี่ยสามารถทะลุผ่าน อะไรได้บ้างทะลุผ่านอะไรได้บ้างอันนี้นะคะส่วนใหญ่ในอินเทอร์เน็ตรวมถึงหนังสือของสสวทหรือว่าที่พี่ search ดูนะคะเขาก็จะพูดในแนวเดียวกันเนาะดังนั้นพี่จะเอามาเปรียบเทียบ เกือบทั้งหมดนะคะเริ่มแรกก็จะมีแอลฟานะคะเบต้านะคะแกมมาแล้วก็รังสี X นะคะรังสี X รวมถึงนิวตรอนนะคะรวมถึงนิวตรอนนะคะรังสี X เนี่ยไม่ ตัวของธาตุเองเนี่ยไม่ได้ปลดปล่อยออกมาโดยตรงนะคะธาตุกัมมันตรังสีไม่ได้ปลดปล่อยออกมาโดยตรงแต่ว่าพี่อยากจะเอามาเปรียบเทียบให้น้องๆดูเพราะว่าร่างกายเราสามารถผ่าน การเอ็กซเรย์ได้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะเริ่มจากแอลฟาค่ะแอลฟาเนี่ยนะคะเป็นรังสีที่มีอำนาจทะลุทะลวงต่ำที่สุดเลยแม้แต่แผ่นกระดาษบางๆเขาก็ผ่านไปไม่ได้นะคะ บีตาค่ะบีตามีอำนาจทะลุทะลวงผ่านการแผ่นกระดาษได้นะคะรวมถึงผ่าน ร่างกายเราได้ด้วยเนื้อเยื่อร่างกายเราได้นะคะแล้วก็แต่ว่าไม่ผ่านแผ่นอลูมิเนียม Al อลูมิเนียมนะคะ ต่อมาค่ะ รังสีแกมมาแล้วก็รังสี X นะคะสามารถผ่านแผ่นกระดาษได้สามารถผ่านทะลุผ่านเนื้อเยื่อของคนได้นะคะผ่านอลูมิเนียมแผ่นอลูมิเนียมได้นะคะแต่ว่าไม่ผ่านตะกั่วนั่นเองนะคะไม่ผ่านตะกั่วดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปเอ็กซเรย์สังเกตไหมคะว่าเขาจะให้เราใส่เหมือนกับโลหะอะไรบางอย่าง ไว้ที่ตัวเรานะคะบริเวณที่ไม่ได้เกิดการเอ็กซเรย์อะไรแบบนี้นะคะเพื่อที่จะป้องกันการที่รังสี X เนี่ยแผ่ไปโดนบริเวณอื่นที่เขาไม่ต้องการที่จะทำการเอ็กซเรย์นั่นเองนะคะ นั้นแกมมาก็เป็นรังสีที่ธาตุกัมมันตรังสีแผ่ได้เนาะเขาสามารถทะลุผ่านแผ่นอลูมิเนียมบางๆได้แต่ว่าจะไปหยุดที่ตะกั่วก็คือผ่านแผ่นตะกั่วไม่ได้นั่นเองนะคะต่อมาค่ะมีอำนาจทะลุทะลวงสูงสุดเลยก็คือนิวตรอนนะคะนิวตรอนสามารถทะลุผ่านแผ่นตะกั่วไปได้อีกนะคะแล้วก็จะไปหยุดที่น้ำเขาไม่สามารถทะลุผ่านน้ำได้หรือว่าจะเป็นตรงนี้เป็นคอนกรีตก็ได้นะคะน้ำหรือคอนกรีตก็ได้แบบนี้นะคะดังนั้นถ้าเราเรียนอำนาจการทะลุทะลวงสูงสุดก็คือนิวตรอนนะคะรองลงมาก็คือรังสี X นะคะแล้วก็แกมมานะคะรองมาคือเบต้าและอัลฟามีอำนาจทะลุทะลวงต่ำสุดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะต้องรู้จักสมการนิวเคลียร์ค่ะนะคะสมการนิวเคลียร์นี่นะคะก็คือเกิดจากการที่ธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยนะคะเขาได้ เริ่มจากธาตุกัมมันตรังสีก่อนแล้วก็เขาก็แผ่อนุภาคบางอย่างออกมากลายเป็นอนุภาคใหม่แบบนี้นะคะก็จะสามารถเขียนแสดงสมการออกมาได้เรียกว่าสมการนิวเคลียร์นั่นเองนะคะหลักการเขียนสมการนิวเคลียร์นะคะน้องๆจะต้องคำนวณนะคะโจทย์เขาจะให้ ธาตุหรือว่า ให้หาก็ได้นะคะว่าตัวนั้นเป็นธาตุกัมมันตรังสีอะไรหรือให้มาแล้วอาจจะถามว่าเขาแผ่อะไรมาแล้วก็ได้สุดท้ายเป็นอะไรแบบนี้ก็ได้หลักการมีอยู่ว่านะคะหลักการที่ใช้คือผลรวมของเลขมวลก่อนการเกิดปฏิกิริยา นะคะและผลรวมของเลขมวลหลังการเกิดปฏิกิริยาจะต้องเท่ากันคือเลขบนทางซ้ายกับทางขวาของสมการต้องเท่ากันนั่นเองนะคะดังนั้นเวลาพี่จำอย่างนี้ค่ะเลขบนทางซ้ายจะเท่ากับเลขบนทางขวานะคะแล้วก็ข้อ2ค่ะผลรวมของเลขอะตอมก็คือเลขข้างล่างนะคะก่อนการทำปฏิกิริยาแล้วก็หลังการทำปฏิกิริยาจะต้องเท่ากันเลขล่างซ้ายเท่ากับเลขล่างขวานั่นเองนะคะจำหลักการ2อันนี้นะคะในการเขียนสมการนิวเคลียร์ไปก่อนนะคะเรามาดูตัวอย่างค่ะตัวอย่างการเขียนสมการนิวเคลียร์นะคะยูเรเนียมนะคะมีเลขมวล235มีเลขอะตอม92ปลดปล่อยนะคะนิวตรอนออกมานะคะมีมวล1นะคะมีประจุเป็น0นะคะหรือว่ามีเลขอะตอมเป็น0ตรงนี้ แล้วก็ให้ x ออกมา x คืออะไรไม่รู้ค่ะ แล้วก็บวกกับคริปตอนนะคะ มีเลขมวลเท่ากับ 94 เลขอะตอมเท่ากับ 36 แล้วก็ให้นิวตรอนออกมา 3 อนุภาค เลข 3 หมายความว่า 3 อนุภาคนะคะ แบบนี้เขาถามว่า x คืออะไร ใช้หลักการ 2 ข้อนั้นค่ะ หลักการแรกก็คือเลขบนทางซ้ายกับเลขบนทางขวาจะต้องเท่ากัน แล้วเราก็ดูเฉพาะเลขบนทางซ้ายก่อน ทางซ้ายมีเลขบนอะไรบ้าง มี 2 3 5 นะคะ อยู่กับยูเรเนียม แล้วก็มีเลข 1 เป็นมวลของนิวตรอน เราก็เอามาบวกกันค่ะ พูดง่ายคือเอาเลขบนทางซ้ายมาบวกกันให้หมดนะคะ ก็เป็น 2 3 5 บวก 1 เท่ากับเลขบนทางขวาก็เอาเลขข้างบนทางขวาบวกกัน เลขบนทางขวาของ x อันนี้พี่ให้เป็น a นะคะ เลขมวลพี่ให้เป็น a เนาะ แล้วก็คริปตอนคือ 94 ก็บวก 94 แล้วก็มีนิวตรอนน่ะนะคะ เลขมวลคือ 1 แต่เขามี 3 อยู่ข้างหน้า 3 อยู่ข้างหน้าหมายความว่าเขามีทั้งหมด 3 นิวตรอนที่เขาปล่อยออกมา เราก็ต้องเอา 3 เนี่ยไปคูณ ดังนั้นถ้าเขียนเลขข้างหน้านะคะ ไว้แสดงว่าเราต้องเอาไปคูณด้วยนะคะ เอาไปคูณด้วย ก็จะได้ a นะคะ คิดเลขแล้วได้เป็น 138 นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เลขล่างซ้ายเท่ากับเลขล่างขวา เราก็เอาเลขข้างล่างทางซ้ายทางขวานั้นมาบวกกันค่ะนะคะ นั้นทางซ้ายมือมี 92 บวก 0 ก็ได้ 92 ทางขวามือนะคะ x เนี่ยเราก็ให้เป็นตัว Z นะคะ ตัว Z หรือตัว C นะคะ แล้วแต่จะอ่านเนาะ แล้วก็บวกด้วย 36 ของคริปตอนนะคะ แต่ว่าตรงนิวตรอนเนี่ยเลขข้างล่างไม่มีเป็น 0 นะคะ3คูณ0ก็ได้ 0 เราก็ไม่ต้องบวกนะคะ เราก็ได้ค่า Z นะคะ เท่ากับ 56 นั่นเอง แล้วเราก็ไปเปิดตารางธาตุค่ะ ว่าเลขข้างล่างเท่ากับ 56 ก็คือธาตุอะไร ปรากฏว่านะคะเลขข้างล่างเท่ากับ 56 ก็คือแบเรียม Ba นะคะ แล้วเราจะได้ว่า x นะคือแบเรียม โดยมีเลขข้างบนนะคะ คือค่า a เนี่ยเท่ากับ 138 แล้วก็เลขข้างล่างคือค่า z เนี่ยนะคะ เท่ากับ 56 นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือวิธีทำสมการนิวเคลียร์นะคะ ต่อมาค่ะสิ่งที่น้องจะต้องรู้เกี่ยวกับธาตุกัมมันตรังสีก็คือเมื่อเขาปลดปล่อยรังสีออกมาเนี่ยนะคะ นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการไปวัดค่าที่เรียกว่าค่าครึ่งชีวิตของธาตุกัมมันตรังสีนะคะ หรือเรียกว่า half life ก็คือครึ่งชีวิตคืออะไร ค่าครึ่งชีวิตคือเวลาค่ะ เป็นค่าเวลาที่เขาจับเวลานับเวลานะคะ ที่ทำให้ธาตุเนี่ยมีปริมาณลดลงเหลือครึ่งหนึ่งจากเดิม เพราะเขาสามารถปลดปล่อยรังสีออกมาทำให้ตัวเขามีปริมาณลดลง แต่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยทำการวัดนะคะว่าทุกๆเวลาเท่าไหร่ที่ทำให้เขาลดลงเหลือครึ่งหนึ่งอันนั้นเขาเรียกว่าเวลาครึ่งชีวิตนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ บอกว่าธาตุ B มีครึ่งชีวิตเท่ากับ 2 วัน นะคะ เมื่อเวลาผ่านไป 6 วันธาตุ B ที่หนัก 20 กรัมจะเหลือเท่าไหร่ ตีความหมายของโจทย์นี้ก่อน ธาตุ B มีครึ่งชีวิต 2 วันหมายความว่าทุกๆ 2 วัน B จะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเสมอ โอเคไหมคะ เราไม่รู้ว่าตอนแรก B มีเท่าไหร่ แต่ทุกๆ 2 วัน B จะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเสมอ โจทย์ถามว่าถ้าสมมติว่าผ่านไป 6 วันล่ะ 6 วัน ผ่านไป 6 วัน ถ้าเราเอา B มาหนัก 20 กรัม B จะเหลือกี่กรัมนะคะ หลักการค่ะ ไม่ต้องใช้สูตรก็ได้นะคะ ไม่ต้องใช้สูตรก็ได้นะคะ ใช้วิธีการใช้หลักการธรรมดาเลย เริ่มต้นเขามี 20 กรัมถูกต้องไหมคะ 2 วันผ่านไปเขาก็ต้องลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเพราะว่าครึ่งชีวิตเขาคือ 2 วัน ทุกๆ 2 วันลดลงเหลือครึ่งหนึ่งดังนั้นจาก 20 เหลือ 10 อีก 2 วันถัดมาก็จะเหลือ 5 และอีก 2 วันถัดมาก็เหลือ 2.5 กรัมนะคะ นับนะคะ 2 วันแรกบวก 2 วันที่ 2 ก็เป็น 4 บวกอีก 2 วันก็เป็น 6 โจทย์บอกว่าทั้งหมด 6 วันรวม 6 วัน แสดงว่าจาก 20 กรัมก็จะเหลือ 2.5 กรัมนั่นเองในเวลา 6 วัน ถ้าเราวาดรูปประกอบก็จะได้อย่างนี้ค่ะ จาก 20 กรัมผ่านไป 2 วันลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเห็นไหมคะ ปริมาณพี่วาดให้มันเป็นครึ่งหนึ่งเนาะเหลือ 10 กรัม อีก 2 วันลดลงเหลือครึ่งก็คือ 5 กรัม และอีก 2 วันลดลงเหลืออีกครึ่งหนึ่งของ 5 กรัมก็คือ 2.5 กรัม รวมแล้วก็เป็น 6 วันพอดี ดังนั้นเราก็จะตอบว่าจะเหลือ 2.5 กรัมนั่นเองนะคะ วิธีนี้ใช้ได้นะคะในข้อสอบเนาะ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ให้ค่ามายากเท่าไหร่นะคะ และพี่ก็เปิดดูของหนังสือสสวทนะคะ เขาไม่ได้ให้สมการนะคะในวิชาเคมี เขาให้น้องๆค่อยๆทำทีละครึ่งเอานะคะในนี้จริงๆแล้วเนี่ยแค่จำหลักการครึ่งเนี่ยเราสามารถคิดได้อยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้เหนือปากกว่าแรงแล้วก็ไม่ต้องจำสูตรให้ไม่ต้องจำสูตรเพิ่มนะคะ มันจะเสียเวลานะคะ ต่อมาค่ะ ปฏิกิริยานิวเคลียร์นะคะ เราสามารถนำธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยไปทำประโยชน์ได้นะคะ เพราะนักวิทยาศาสตร์พบว่าธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยเขาสามารถเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ได้ 2 แบบนะคะ ให้จำอย่างนี้ค่ะ มีแบบที่จากใหญ่ๆ แล้วก็สลายออกไปเล็กๆ กับจากเล็กๆ รวมกันเป็นใหญ่ๆ นั่นเองนะคะ แบบแรกเรียกว่าฟิชชันค่ะ ฟิชชันก็คือให้จำง่ายๆ ฟิตเหมือนคนแบบตัวฟิตอะค่ะ ฟิตกำลังจะแตก ฟิตกำลังจะแตกแบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นฟิชชันคือใหญ่ๆ สลายออกมาเป็นเล็กๆ นั่นเอง เป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์นะคะ ที่สามารถเขียนสมการนิวเคลียร์ได้ เกิดจากนิวเคลียสของธาตุหนักนะคะ แล้วก็แตกตัวนะคะออกเป็นนะคะธาตุย่อยๆ นั่นเองนะคะ จากใหญ่ๆเป็นเล็กๆ นั่นแหละให้จำง่ายๆเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ เราเริ่มจากการยิงนิวตรอนเข้าไปในธาตุของยูเรเนียม ยูเรเนียมเป็นธาตุหนักนะคะ มีมวลตั้ง 235 นะคะ แล้วเขาก็สามารถสลายตัวออกไปนะคะ กลายเป็นแบเรียมที่มีน้ำหนัก 141 แล้วก็คริปตอนน้ำหนัก 92 แล้วก็ได้นิวตรอนออกมาอีก 3 อนุภาคนะคะ ดูตัวอย่างค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มจากการยิงนิวตรอนเข้าไปในธาตุหนัก ธาตุหนักแบ่งออกเป็น 2 เห็นไหมคะ 2 ก้อนเท่าๆกัน แล้วก็เกิดการแบ่งออกเป็นอีกจาก 2 ก็เป็น 4 จาก 4 ก็เป็น 8 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เรียกว่าปฏิกิริยาฟิชชัน ปฏิกิริยาฟิชชันเนี่ยนะคะ เป็นปฏิกิริยาที่สามารถทำได้นะคะ หมายถึงว่าในห้องทดลองเนี่ยมนุษย์เราสามารถทำได้นะคะ แล้วก็สามารถควบคุมมันได้ด้วย ควบคุมยังไงก็ต้องควบคุมตัวมวลของสารตั้งต้นนะคะ ให้มีปริมาณที่ไม่มากเกินไป ถ้ามีปริมาณที่จำกัดพอเขาสลายตัว มันจะถึงจุดสิ้นสุดได้แน่นอน แต่ถ้าเกิดมันใหญ่เกินไป มันจะใช้เวลานานกว่าจะสิ้นสุดอย่างเงี้ยอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่ความเป็นจริงแล้วควบคุมได้จากมวลนะคะ หรือว่านะคะ อาจจะใช้ตัวแคดเมียมหรือโบรอนเนี่ยไปจับนิวตรอนบางส่วนเอาไว้นะคะบางส่วนไว้เนี่ยเพื่อหยุดปฏิกิริยานั่นเองไม่ให้เกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องออกไปนะคะเอาไปใช้ทำอะไรล่ะนะคะปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันเนี่ยเอาจะนะคะจะนำไปผลิตไอโซโทปคือบางถ้าสมมุติว่าเรามีธาตุตัวหนึ่งนะคะเราอยากได้ธาตุที่ธาตุตัวนี้เหมือนเดิมแต่ให้มีมวลเปลี่ยนไปนะคะเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เพราะว่าเราสามารถลดค่ามวลเขาได้หรือผลิตไอโซโทปอันใหม่ของเขาได้นะคะเอาไปใช้ในการเกษตรในอุตสาหกรรมนะคะรวมถึงการผลิตไฟฟ้าแล้วก็ที่อันตรายหน่อยเลยก็คือการทำระเบิดปรมาณูนั่นเองนะคะดังนั้นเราจำว่าฟิชชันฟิตนะคะฟิตกำลังจะแตกนั้นใหญ่ๆให้กลายเป็นเล็กๆนั่นเองนะคะหน้าตาเราดูสมการว่าเป็นสมการนิวเคลียร์ฟิชชันหรือเปล่าให้ดูด้านทางซ้ายเนี่ยจะเป็นธาตุใหญ่อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีนิวตรอนนะคะเป็นตัวยิงแล้วก็กลายเป็นทางขวาที่มีธาตุเล็กๆเกิดขึ้นอย่างน้อย2ธาตุแบบนี้นะคะแล้วก็มีนิวตรอนเกิดขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันค่ะฟิวพี่จะจำอย่างนี้ค่ะฟิวภาษาอังกฤษเนี่ยให้จำว่าเติมนะคะฟิวเติมเติมเติมก็แสดงว่าเขาเอาอันเล็กๆมาเติมมารวมกันนั่นเองนะคะก็เกิดจากการรวมตัวกันของธาตุที่มีน้ำหนักเบาค่ะแล้วก็เกิดเป็นธาตุที่หนักกว่านั่นเองแล้วก็ปลดปล่อยพลังงานอะไรบางอย่างออกมาด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะฮีเลียมนะคะที่มีมวล3นะคะกับฮีเลียมที่มีมวล3 2ตัวกลายเป็นฮีเลียมที่มีมวล4เห็นไหมคะแล้วก็เกิดไฮโดรเจนออกมาอย่างนี้นะคะอีก2ตัวแบบนี้นะคะอย่างนี้นะถ้าเราจะดูเนี่ยจริงๆแล้วถ้าถามว่าทางซ้ายทางขวามันเป็นธาตุที่ หนักกว่ากันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะมากแต่เขาถือว่าหนักกว่าคือทางซ้ายเกิดจากธาตุที่มีมวล3แล้วรวมเป็นทางขวามวล4นะให้จำว่าถ้าเป็นฟิวชันก็คือทางซ้ายมีมวลของธาตุเนี่ยน้อยกว่าทางขวานั่นเองนะคะ เนาะทีนี้เราเนี่ยนะคะเรามาดูกันบ้างว่าเราเอามาใช้ประโยชน์อะไรนะคะปฏิกิริยาฟิวชันเนี่ยนะคะเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้บนดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะตอนนี้ดวงอาทิตย์ที่เขา เกิดพลังงานออกมาเป็นแสงสว่างให้เราเห็นคือปฏิกิริยาฟิวชันนะคะหรือว่าดาวฤกษ์ก็ได้ที่มีพลังงานสูงดาวฤกษ์คือเขาสามารถมีแสงในตัวเองได้เนาะนะคะแต่ว่าบนโลกของเราในห้องปฏิบัติการเนี่ยปฏิกิริยาฟิวชันอะทำให้เกิดขึ้นได้ค่ะแต่เขายังไม่สามารถควบคุมปฏิกิริยาฟิวชันที่เกิดขึ้นนี้ได้แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะณตอนนี้พี่อ้างอิงจากหนังสือของสสวทนะคะหลักสูตร 2551 นะคะเขาบอกว่ายังไม่สามารถควบคุมแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่านะคะธาตุกัมมันตรังสีนะคะก็คือธาตุที่นิวเคลียสเขาไม่เสถียรค่ะเขาก็เลยแผ่รังสีบางชนิดออกมานะคะเพื่อจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นอะตอมของธาตุใหม่จะได้เสถียรมากขึ้นค่ะ ปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับธาตุกัมมันตรังสีที่เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในปัจจุบันนะคะ ก็คือปฏิกิริยาฟิวชันนั่นเองค่ะ ฟิวชันนะคะก็คือเกิดจากการที่ธาตุใหญ่ๆนะคะ แล้วก็สลายออกมาเป็นธาตุเล็กๆนั่นเองนะคะ หวังว่าน้องๆจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกด subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ